พี่แจ๊ดอยู่มาด่วนเลย
เฮ้ย
อ่า เราอยู่นั่งพักก็ได้
ใหญ่
นั่งคุยไปเรื่อยยังไม่เดินหรอก
ไม่ เรื่องวันนั้น
ใคร นี่ คุณสวยอันนี้แจกเขาด้วยนะ
นี่แล้วผมจะเลี้ยงคนทั้งหมดเลยเนี่ยจริง แหม เสียทั้งหมดเลยเฮียเขาบอกว่าเฮียเลี้ยง
โอ้ย
เดี๋ยวชามละ10 บาท
10 บาทเนี่ยไปสักเท่าไหร่บอก
ใช่แล้ว
ให้100นึงกินไม่หมดหรอก
นี่จะใส่เสื้อเห็นไหมเนี่ย อะไร
พอดี นี่ไอ้เมื่อกี้เนี่ยเยอะแยะเนี่ย
เฮียเขามาให้เป็นกอง
คนรวยสุดในย่านนี้นะ
เขาชิม คุณทำชิ้นเล็กอะเนื้อตั้ง5หมูตั้ง5นะ ไอ้ที่เอาชิ้น29เดี๋ยวไม่ให้เขาชิม นะเดี๋ยวเสร็จก็บอกแล้วกันนะ เอาไปที่โต๊ะนู่นเลยก็ได้ ทำจานหนึ่งเนื้อจานหนึ่งเนี่ยใส่จานเนี่ย5 ลูก5 ลูก
แค่นั้น
ที่เธอขายอยู่ ขนมจีนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยเมนูส่วนผักก็เติมกันเอาเอง คือบนศูนย์อาหารนี่คือ
เราก็คุยกันนี่แหละครับก็คือ
ครับ ครับ ร้านนี้ก็ ตลาดสดไอยราเป็นโซน food court ชั้น2ห้องแอร์ครับก็จะทางตลาดเราก็จะทำ รายการอาหารราคาที่ว่าจับต้องกันได้ราคาไม่แพงนะรสชาติก็อร่อยดีนะ ก็ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือเราก็ชามละ10 บาทเองทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับ อย่างนี้ ก็มีข้าวหมูแดง ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหน้าเป็ด นะ แล้วก็น้ำซุป ก็มีเนี่ย ฟักมะระตุ๋นเยื่อไผ่ นะตุ๋นก็เมนู20 บาท เราขายอยู่ก็ราดหน้าก็20 บาท กระเพาะปลาก็20 บาท ครับ จับต้องได้ที่ราคาที่ไอ้นั่นได้เลย เรียกว่ามาเนี่ยทางตลาดเราให้เขามาแสดงฝีมือเราลงทุนส่วนใหญ่คือลงทุนให้ แล้วเขาก็ลองค้ากันดูนะครับ แล้วถ้าพอ คือเราไม่ได้เน้นเรื่องกำไรอะไรคือเป็นเน้นการช่วย ในแง่เศรษฐกิจณเวลานี้คือเงินน้อยก็อิ่มได้อร่อยได้นะมาในเนี่ยชิมได้หลากหลาย <coughs> ไม่ต้องกินคือจะอิ่มนะกิน 2-3 อย่างก็ได้ที่นี่10 โมงถึง2 ทุ่ม ครับเขาเปิดทุกวัน ครับ
มาจากคลองสามค่ะ
อ่าทีนี้มาทานอาหารแล้วเป็นไงบ้างรสชาติ
รสชาติสุดยอดค่ะพี่
ดีไหม
รสชาติดีมาก
ดีมาก
ตอนแรกบอกไม่หิวนะว่าอิ่ม มาชิมดู นี่กินไม่หยุดเลย
โอเค
<laughs> อร่อยค่ะอร่อย
อ่า 20 บาทเป็นไง
ราคาก็ราคาถูกใจมาก
อืม
ราคา ยิ่งกว่านี่นะ ยิ่งกว่าภัตตาคารเลยไอ้รสชาติยิ่งกว่าภัตตาคารราคาเหมือนแบบตามบ้านตลาดบ้านเรา
ราคาเป็นไง